เลอะไซังอางก่งก่ไ้เอาเรื่องออกบันดได้เนิรัอ๊อนี้บวันนี้วันนี้เพิ่งเห็นโอ้เก่งเว้ยันี้สบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อหับมาซื้อซองไอ m มจอนทุกคนบอนึ้ที่งานเราเข้าสิออกไปหาปลาเราปล่อยยางแล้วมาตีมาไปได้ไงสิวสิวสไตล์บ้านาเขาเอง มือนี่การซิ่วๆเนาะทุกคนหลายๆมาหลายคนมือนี่มวนๆทุกคนมูจอนมากเกิดเต็มตีเนาะบรรยากาศบรรยากาศไรนี่นัดกันมาทุกคนมือนี่วางงานพร้อมกันเนาะเกิดได้มีโอกาสได้มากบางยานี่มันซื้อเกาะมาแต่ไหนมาส่วนซื้อตะหน้อยเออบางยานี่ตะหน้อยค่ะปลาไม่เบิ่งเนาะพ่อจันแสดงว่ามันต้องมีปลาตัวใหญ่แน่อยู่หันเนาะนีพอตัวเบยงุ้งแล้ว มันชิบังก็ใช่ไปย่างลงไปน้ำกันทุกคนจะตายชิซิวฟิวโมคูให้เองทุกคนมันสบายสบายพอต้องเคลื่อนก่อค้นกล่องนะมาหลายคนเติมทุกคนแต่พูว่าไพสีเห็ดยังแน่เนาะตอนนี้เนาะเออมาหลายคนชิซืวอะไรได้ถิมามะนังเบิ้งกันบะไได้ด้วยทานพระจานทร์ด้วยฟิบรรยากาศ โอ้แดดสนิทพอดีย่ามเราหนาวพอดีอุ่นเดี๋ยวเป็นจะจะทินน่ทุกคนเนาะเดี๋ยวนตัดห้าถาอยู่เหี้สัสเอาบงหญ่านี่บักตาหน่อยมันขาไม่ใช่ไหมพี่ตัดห้าซิ งานเขาก็ลาเตอบนนี่แบ่งนาที่กันเด้อคนหนึ่งต้องไปมุดป่าอยู่ลุมเดวาสิดกินน้อย่ลตามมาตามมาตามาเดินมาเลยอ เม่ไดหาแบบเมือๆไม่จะกินแสบเนาะแจ๊ปมะนผ่าเหมือนกินไปผ้ายางเกี่ยแล้วะเกียมแล้วะบเลตมาเลยไปแยังไอะเลยฮ่าฮ่า่วันี้เสียงจะายมันแหกค ก็จะไปฝ่ายดินยังไงคนเดียวบ่อแหวนมันห่วยพวกแกจะไปใส่ว่าไมกวนปลาเลยมาก่อนจะเอาปลาเอาไหมเงอนนี่กดเงื่อนการมตีเนสิบขีเฮียบานเฮ่ยสิบเนโอ้ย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 ตวเบ้าสิบบานโซ่้ทุกคนเนาะเอามาเดี๋ยวจะนายจอนสี่แหวบานจอนกับบานเท่านเป็นเนะเดี๋ยวสิลองเบื่อ ตอนนี้หายตัวเบื่อบ้านโซกันซะไปดูด้วยอ่าแนะนำตัวแล้วสบายดีสบายดีกล่องนะติสบายดีเด้อกว่าเป็นตัวเบื่อใช่ไหมสบายดีตัวเบื่อเนาะทุกคนเนาะเออแนะนำตัวโมจอนตอนนี้แม่นบุญเลตเนาะทุกคนเนาะเออสบายดีสบายดีสบายดีเออตอนนี้แม่นอ่าอันตัวเนาะตอันชื่อตัวโบเออโบตอนนี้ไม่จะคล้องทจะคล้องทิ้นไปเนาะสบายดีเออโอ้มือนห้าม้าแบบเต็มตีเลยทุกคน แต่่าแหดังเดียวเนาะกับเปลี่ยนกันแหเป็นกันวานว่าทานที่ะเบื่อทานแน่น่โหนสวนเรอการเปนี่นอย่างไรน้องเื่อยหรืงใน้วยกันหอยดเออวานนึงวันหน่งะโดดลงนุ่มนใจหน่อยดีนะ ทีมงานมาเต็มตีนะทุกคนไปตอนนี้ก็อแดดแดดได้ๆทุกคนแต่พราะว่าช่วงแรงๆเนาะแต่มันกับท่านมีบ่แดดท่านบดทุกคนแดดพอดีแสงงามจังเลยผู้ที่ถ่ายสซภากับเปหาตัดหญ้าเพราะเนาะบอลงมาสัมคนอยากเปียนาซีแล้วเพท่านวะหญ้าบโป้ก็สุรานบดแดดไม่หรอกไม่หรอกเออ

ลกันเนอรอลงลงใมาตรงลงเลยปิดหานาเนาะวันที yeah. ่สองนวาโอ้เออเนาะมือนี้ที hey, ่สองนวาเนาะมัสาเมือน you know, so so. oh, no. like okay, like, ี้เป็นวัดศาด้ทุกคนมือวั้เป็นวัดบักพรเนาะวัสซาทุกคนอ้าวได้สิอาวได้หอนได้เมือนี้บัวนาวเลยมอบอบงองเออองะ ห้องสู้ห้องสู้เลยาน่นไอ้่องห้องสู้แบบแบาแเบบ้าตงมีโอ้โหผู้ลงยาไอ้อ้พวกบางยาในบ้านฆ้าอันนี้น้องทุกคนเนาะลอกบ้านฆ่าต่อเทสต์ลอกาอ้พวเนี่เทสต์เทสตเพิ่งเอาไปลอกมันนะแก่เคลนไปน้อยนึง

เอาบ้างอดมึงยยมาต้องไฟโอ้ยไม่คด้ยิป่านเลยทุกคนไม่เสือกทุคนโอ้ยง้ลขอพัตันลงไปบานลงจะได้บานลงถือเสือกลงโอ้ยไสิลงใหญ่กว่อืมฮะมึงโนกุศิลงอีกไมถือเยอะมันต้องกุิ้ลงมึ่ยมึงลดกูิลงยไนบ่

โอ้ว oh, oh, ่าเสยโอ้ยตัวยิ though, uh ่งกำลังลอกเนาะเทศเทศจดอกเพื่อสิมีปลาติดมานอะลองมาเลยทุกคนนะเนื่องซ้โอ้โหกระสกลองแล้วเอางยัน Alei ừ lê, Ném lông vào cá, cá lông à, đấy. Cá à ừ! ừ! ừ, à à, lô à, Bà lô lông cá lông. Đây là sốt bay rồi. Tao quên, tao bảo. bỏ hash siếc qua mặt nấm rồi. Tụi mày nhìn húa mày này. Tomato hash siếc đấy, Tomato. Mất chắc húa mày เฮขาถูกยงใหญ่เลยขาดซะบ่เอ้าโอ้จอโอ้ตายมึงดึงขึ้นโมไปถือเบื้องโตใหญ่น้อโตย่ใหญ่เปเออโตย่ใหญ่เป็นไงบวชตัวใหญ่ด้วเนาะโตใหญ่เป็นไงจับหนึงอันั้นซาเปล่าถือนเ่นี่ร่องที่ได้ได้แล้วเนอไงอนหนึ่ง มึงหนึงออกกองใหญ่จอดเ้ยพิพากันเลยทุกคนเ้ยเห็นตอนปลาเต็มออกเลยเนาะมึงชัวเลยเบิงแฟนเบงโอาปามาเยนตัวน่งเนาะจอดวนไหนเซ่บมาทำอะไรแค่สตแต่ดูตัวนึงเมเอาเฮตี้จะเพลนโอ้จอดมันตัวเดียวเอาเปลี่ยนกันทุกคนห้เมื่กี้นึ่แค่เทสซื้อๆเนาะเทสเทุกคน มางอเนี่เป็นการเทปนะเราไหเห็นหัวนุ่มบ่คันมังเห็นหัวนุ่มตัวมังเห็นหัวใจทุกคนหมใจไปให้บ้านเป็นดวนเลิกบ้านีกวันเลิกได้ไหมนเราเป็นนะขาพร้ารารนป่าน้องป่ารายนาะทุกคนนาะรถใสมือวานแงกับโปรจเกียนะใช่่ใช่เ่า่เ่ัวัด

วาวสุยอดล้วต้ยววยอดเลยตัวเลยโดนเลจะตีร่องต้นน้ำนะเอาสงมานะเซยู่นเซียจะกินนะโอ้สงยเอาให้น่เสีอยมัดน้ำเอาเสือกห้น่ยยก็นอ่โดยไปเอาก็นอาจะเอาเสือกเนาะทุกคนเนาขี้ข้าดินทุกคนขาขี้เหือดเนาะไปดีเลยทุกคนอย่าอย่ามันตุ่มนดอกดาทั้งหนาป้างหนังหตีตกันมา เอ๋อกล่องเข้ามาไหวดีเหรอข้างหน้าเลยพี่เป็ยังงหล่ะกล่องมันกันน้ำอยู่แต่ว่าเบียร์มันเทไปเลยถูกโอ้ยทุกคนร้อสิพบผ้าไปพูเขาเจ้าขาเสียนบหม้ขอฝ้าอันนี้จะเป็นยังไงเออกระดูเสียนได้เลยกระดูมาพนผ้าเถ้าโดยเฉพาะเนาะหมายผาวอมมีเอาพากระแตเอาเนาะกวนเนาะร้อยสิไปวะนี่รูดนนี่รูนโบฮ์ห้างโดยข้างหน้าเนาะทุกคนเนาะนี่ với cả xíu xíu rồi con nhau này oh. Nhau bỏ năm một thật lại nói người này Ôi, ừ, phải là phải là bỏ. Đi đồ xiển về. Oh. Oh. Wow. Khỏi cái càng qua đây hết loại nữa À, cứ phải lộn là. Cứ bị เนี่ยที่เขาว่านน่สุดพักอย่ลงตีลงตีลงตีถ่ายนี่มงคนเสียนะตูนู้ายผ่าปดีั้าวลงตีลงตีว้าถือบอลนะางไฟก็ยังได้ปลาเลยทางไฟก็จังลงลงตีลงตีโอ้ยมวยอาโอ้ยได้ปลาก่อนะจังดังไปไป งซกดิ์นลมเรื่องมลมึงกสิาอาจารย์เลยเอี๋ยวไบอกเองกได้เลยบนไดดีได้นี่ยเออเป็นจะได้เออลงนใช่ปะฮีชื่อนี่อ่าตอนนี้เนาะดูฮะเน เตี๋กะซายสิวนะนังสิวเออเออันนั้นตีบอรอม่ได้บอลลกนี่ก็เป็นมูจอนว่าแลตะกอนหนังมูจอสีบาทอยากบอกได้อยู่น้อคายไปหามันนะหูคายไคายไหมโอ้ยคายเน่าโอ้ยเฮยังเนาะนี่นังที่ซื้อนี่หกลังใจนายประจานเรื่องเลยได้หนิทุกคนบอลเฮยังนี่อู้ดีบลูอีบอว์ดีลวาถือกันบอนทุกคน

กูห,หยิบลอยอีกตัวนึงดีวะถ้าจะพักลงคือเ่านะมีเนนหตุนะข้างในจิตบลงบ้านให้เลยนี่อจาจกอันไหนเคียงสองเคียงลุทมือกูยาไหน,ไไหน,น่่เรืองเลยเอาพี่แกงเขาเสรพี่เสร์ฟเหอใชื้อเคียงใหยื่อแล้วทุกคนเอาป้าไหว้สรอยของพี่ของหยาเคียงสองเคียงมักเคียง ใช่แล้ววะ่ะใช่แล้ววะ่ะได้กับปินมาถ่ายเงี้ยเด้อเอาเข่ากล่องเขายงังไงเด้อเอาบ้างว่ะเอา,า,าพี่ได้นี่กูบานไม่เอากานไหนต้องใหญ่ปลาล้๊าปลาบวชล้ายอวีกูขอ้อลืไ่ไปเลยมันมีเกลือเนาะปลาขาวเฮ้พี่มาพี่เสียมาเอาด้วยสิ เป็นดังอย่างนีอาางนะเจ้าเดี๋ยบรรยากาศบะร้ายคนนี้หอยเราเน็นปลาบวชนะตอนนี้บ่อ พอรอดตัวนี้จะักเตเดียวรออันป่ย่งไกลไม่ดีเดี๋ยวรออันมาจะพักยงไก่ไม่ดลดเดินไปแล้วกูเยกูเนี่เฮ้ใส่ปานี้ลู่ายดูหอยเต็มเลยอูหอยนำเนา Thử cái Hả? Từ... <laughs> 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 to lắng chạc Khinh hứa Vô lại đây nè Vô lại bớt giúp Vô lại pháp. sao nó này <cười> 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 no, no. <cười> Này tôm nó con quá เท้าหัวพี่ตีเอาเอาคู่มาเไปบ้네บานไปบ,บ,าบา้บา,นบานน้อง <c oughs> ุ่นะนี่ตุ้ยแก่เออเน้อย่างนี้ปลาหอยอะไรครับมนได้ดีกว่า Đại sư nó tổ nữ này... u tổ ra bay chị này nè daiy da Đây nát ra nát ra bay uy hiy uy nát ra nát nó nát ra nát ra nát ra nát này nát ra nát hói ข้อนหนดิข้อยนึ่งเกือบจอดมบงเห็นเนะทุกคน right? สุน่าข่าไปอะไรตอนนี้จอนกับฟ้าปล่อยทิ้งงานเพิ่นบานแห่ผากนั้นทุกคนเจ้ายางมาส้มดินดีเท่นี่คุบอกให้มาหมยยางนี่แพงยางน้ำฮาเกือบน้ำทุกคนโอ้เกือบมองเห็นมากินมากเลยแม่เนาะทุกคนเนาะมาเล็บแม่ไม่ได้นาเล็บเสื้อเปล่า <hip. S 2> <k> มาเล็บไม่เปเนจเลยสแมวเล็บแมวร้อนๆหนึ่งโอ้มาสีเบงเราออกมาหายจอดสีเนาค่ะมาโอ้เกือบเฮาดีน้ำลายเทอนมีสีน้ำกอเด้อสพิอ่ะเอาวิ่บ้าได้บพะน้องนน่ตัวเบมึงที่จอดไปบ้านเพือจะคล้องแดนมาใส่หนึงเบยนยาสะ อย่างวมาบดบด่องอ่ะตเวเอาเาบดพ่องได้ตัวเองยันมาตัวเอนจับมาเอออู้น้ำหานนโอ้ยืนมาน้ำเต็มอยู่ทุกคนเลยนี่หมากเยนนี่หมากเล็บแม่อรยเตนที่บ้านนั้นปบานนึงเลยุือยานมาหน่นี่ึงนี่อืมใช่ลยนูกสะนี่คืออกบ่า แมนมักว่าตัวบอนี่ซื้อมันนะมือหนวกว่าเนาะแต่อบอกว่าคือเหมืหัวใจญ่ะไอ้กัวผมรู <laughs> ้ <laughs> สึกว่าจะนี่ครับผม่อมเรียกห้างยางไปเบิังตอนบานแห้งหน่อยน้ามากอันนี้นะอ๋อน้องไหนบานหนึ่งเบอ่์ไหนดีน้องเขาบ่ไอ้ว่เสียวโอ้ปกครองขึ้นมาอะไรเว้ยข้าวข้าว

สรยกันเพื่อาน้ำเลืกขึ้นมาน้ำเลืกเชี่ยนสมพักก็เถื่อบอลเนาะตัวหนูเนาะสบายดีเด้อตัวหนูเนาะคุ้นร้เนาะอ่ไอโบไอเบย์ไอโบดิโก้สบายดีเบดีสปิไล่สบายดีทุกคนเนาะมึงนี่มาหาปลากับไปเนาะอันนี้ก็ไอจอนเนาะที่คุ้นเคยกันเห็นเพื่นลงหลายๆแหล่ กยัง่สแกมาก่อนต่ออนต่อนนถือป้าได้เลยมาเอาได้เว้ยจีต่อมาไปคนจอนเนาะท่ายหเ่วะเามาแล้ววะอัีมือขอรจอมมหนดดบแมว่ะไมวะ่วกใส่เหอมัสได คนเห่อสียพ่าสั่นเห้อซีไพ่ไปยังนอมาแล้วแซงมากครับเด้อสัตว์ไม่พพยไปตอนนี้โอ้ยร่งชาชัวเนี่ตอนนี้ดุขึ้นมาเอาหายไปเลยเอาโอ้โหับโอ้ยขมาจากสันว์หอกีน้ รอีไว yeah. ้กอนไม่ใช่พ oh, mm ัโ hmm. จ no, ้าเยก่อนตวกัดคีคีไม่ว้ปลาบวดมาว่ยาปว้สพกนแลนตโลตโลผีเห่าพะน้องตกอนเนาะอาเนี่เสป่าในในหนบ่บ่อเซาใส่แล้วใส่ว mười hai cái thằng con đấy để pa nói nừng con nằm mình được thằng luôn con đây là si tổ một đại sập đại đây điều nằm được lại nỉ sinh theo đại thằng con pa okay, tôi này nói tôi, nói, tôi đứng nó sóng <laughs> <xong> tổ rồi <laughs> hơi nặng เมือได้ตีกุ้งเอาตีแล้วไปสื่อว่าตาเอาเองหนู้องอืลต้อือมาตามนนีตามคงตอนนี้เวลาเากับคำแล้วทุกคนเนาะประมาณหกโมงหามกปเมื่อนี่เกลือทุกคน้นี่ได้เกลือิเศษเนาะเจาก็ต้นหนำบาดเดียวเป็นวัดเต็มสัง

คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเด้อขอโทษขออภัยทุกคนที่พามาหาแล้วบ่หลายเนาะแม่นสุดหน้าเด้อสิเอาอ้วนมาแกเอาอ่ะมื้อนี้ก็มวนๆมาแบบมายามบ่ได้สิทุกคนเนาเยมหาเกือบซอยโอ้เกือบเสียลทุกคนคลิปนี้ก็เบิดสมทุกคนเด้อโอ้นี่บรรยากาศยามแเออโอ้ยน้ำียาเกิงตบรรยากาศยามแรก บกคนทุกคนทุกานทุกคนกคทุกคนทุกคนกนทุกคนุ้กคนทุกคนทกคนนทกคนทุกคนี่ยคนีุนี้ก้อทุกคนทกคนทุกคนทนกคนทุคนทุนทุกคนทุนททุกคนเด้อฝากทุกคนอ่ากคตทุทุกคย่างจนนกดไลค์กดนชร์คนทกทุกคนคคนจบ้ทุกคนเนาะขอบใจทุกคนเด้อแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคนสบายดี อีปลาสีหาปลากินปลาทุกคนมาหนิพี่ถ่ายแล้วมากินตับหกูขูาคา่คอไข่ก็โอ้มห้ืนี้มันคำมันคำคำกอ่อนมื่นนี้ปลาเฮาน้องเลือกลายนะทุกคนเนาะเอาบรได้ทุกคนหนานคนนวานเฮจะได้มือหนาเสียวอ้วนมาแก่เอาวด้วซะบ้วยแล้วมือหนาจูบน้องเร้วเลยซะมือหนาโอเคเขาเลาก็ัยูนีแหละวจุนรอดจุนรอดแล้วว่ะโอเคมือหนา แกมูนะโอ้เซฟตัวเบยมือน uh, ีนะปลาคงยัก uh, ินหลายคนมาดิขนมกับตัวไข่เนาะเซฟขัวทํารูที่แทบตอนเดียมีแกมูนะวัอนี้ห้าวันสี่ห้าปลาเราจะถ่ายได้กินขัวไข่ทคร้วีกทีโอ้จังเงเ้นทอดเ้เท่าหนึ่งมันเถาอสนอเนาะ กินในเมนูเขาหลายคนกินหลายคนแสบด้กคนชิคๆเป็นกินเองเนาะกินตัวเองอยากนอนที่ตังกาก็ได้อยู่นี่บายบายเด้อหลาสุดเข้าวันน้กินปลาเนาะกินขัวไข่แทะขัวไข่ตำหมูฟงเด้อทุกคนเด้วกินกันเด้อเดี๋้อปิดคลิปตอนนี้ด้วยทุกคนเดี๋้อปินแต่ก็สิปิดคลิปเลยนะทุกคนเนาะจัดจัดเริ่มเลย บุ๊คเรอนีพอมากินน้ำกกนเด็มาเย่มาจะตีมั้งยำเอากันนะเอากันตายคนเต๋อทุกคนมีแต่เสื้อหิวเนาะเสื้อหารบมี่พคนเยนี่จสุดพั่ดมยอรล 买呀。No, yeah. yeah, yeah.